สวัสดีพี่น้อง
นาเร็ก นาเร็ก
นาเร็กนะคะวันนี้มาอยู่สวนดอกไม้ เจ้าแม่ดอกไม้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมากับลูกหลาน
บ่มีมือไหวด้วยจ้า
<laughs> จะไปเก็บดอกไม้ดอกดาเลียใช่ไหมคุณนาย
ใช่ไหมหนูก็ไม่รู้จัก
นี่สวนไหลเป็นใหญ่แห้งพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปดูกัน
บ่แม่น บ่ฮู้ บ่เห็นงูสมัยอะไร
ขายจนรวยหมดแล้ว <laughs> จะได้ไม่ได้เราไปดูกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันนาลิ
Yes, that's good, that's good. พี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อจ้าสวยบ่จ้าโอ้ยสวยมากท่านผู้ชม I take photo ก่อน Wait, วักแต่วักแต่ อยากเห็นสภาพอุ้มหลานด้วยพี่น้องเอ้ยจะ <laughs> นั่งจังสี่ก่อน <laughs> โอ้ย มันสิหลุดลงไหมมันจะได้มันก็จะสิหลุดลงสัว
บอกให้หิวข้าวแล้ว
ครับแอลมันก็หลุดลงมันไม่สู้ค่อยนะ <laughs> โอ้ยนี่ไงดอกนี้สวยมากเลยแม่มันบ่อุ้มลูกเลยพี่น้อง แม่มันบ่อุ้มลูกแล้วจะอุ้มลูก โอ้ยอุ้มลูกบ่เป็น พอแล้วพอแล้ว Louis, Louis, what is that? See? What is that? Come, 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 what is that? What is that? อีลุยเจอ What is that? Sit, sit มา sit มา What is that? ดูนี่ ว้ายอีหยังนี่สัว อีหยังคือดำจังซี่บาดที่นี่สัว <laughs> อย่ามานั่งไก่กูเด้อ <laughs> แต่คนขับรถดีๆดอก คนไหนอีลุยกันนั่ง
ยังมีตัวนั่ง
โอ้ยดูคุณนายวิวสวยมากเลยดอกไม้สวยมากเลย
สวัสดี ลงปลายาการเช
ดอกไม้สวย
This
พี่น้อง
is a
<laughs> ไปกับหลาน <laughs> แต่ละคน <laughs> แต่คนขับรถดีๆ
จับดีๆนะลูกนะ
จับดีๆนะลูก
โอ้ยมือใหม่ไหมเนาะกำลังงาม
นี่พี่น้อง
ตัดเอาบ่
สวยๆเลยจ้ะเดี๋ยวเดินดูก่อนคุณนายขาไปเดินไป
นี่ดอกเหลืองๆของงามนะ
นี่ดอกสวยๆกับงามพี่น้องจ๋า นี่ไปคุณนายเดินตาม จะเดินตามคุณนายไปสวยๆวิม take the scissors in the front อุ้ยมีหน่วยบักอือน้ำบักอือบ่แมนอ่ะมันก็สุกเหมือนละสัว
คนเอาไปกู้เช็ดเขาปลูกเลย บ่มันเป็นสีมันเลยล่ะ
เป็นสีจังสีบ่
แม่น
ได้เฮลมาน
เป็นปิดกุญแจไปเดี๋ยวลืมบอกให้เราปิดกุญแจอย่างที่เหยียบ
อยู่บนไหนละบอกเราเนี่ย โอ้มีดอกแบบนี้ด้วยอ่ะสวยๆอ่ะ ทุกคนดูสิ พี่น้อง ดอกแปลกๆอยากจะได้แบบไหน คะ
Ja, alle twee pak maar.
พี่ น้องจ๋าไม่แต่สวยๆเลยจ้ะ
We weten niet is Ja, laat maar.
เห็นบ่
Ik zou wel zien.
อุ้ยมีบักอึด้วยอะคุณนาย มีบักอึด้วยท่านผู้ชมขาเต็มไปหมดเลย นี่มีแต่ดอกสวยๆเลยดอกไม้ Take the เอาตะกร้ามานำ
เอาตะกร้าบ่
เนี่ย Pick เลย which one you like there. Oh, that one is nice นะ ข้างหลัง
With the purple.
Yeah. Louis, Louis, what is that? See? What is that? Come, come, come. What is that? What is that? อีลุยเจอ What is that? Sit, sit มา sit มา What is that? ดูดิอ่ะตัดเลยค่ะคุณนายขาวิมอ่ะตัดเลย
เอาตัดตัดยาวๆเนี่ยมัน
Cut cut เลย
ตัดยาวๆเนี่ยบอกเราไม่ใช่ลังก็นี่เปิดเฟซ
She said น้องตัดเลยค่ะ
Lang genoeg? Langer?
อย่าล่างอย่ายาวหลายมาเสียลุยมานี่ come here.
Ja, zo, zo. Omdat is de God is nu mooi, vind ik. Ja, die andere.
ลุยโคม เอามา
ลูกไปข้ามความลูกอ่ะของป๊าป๊าลูก
มา come, come.
ตัดใบออกไหม
เอาใส่ตะกร้า cut the snip the leaf and put in the bucket.
Ja.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะท่านผู้ชมขา
Louis
ลุยส์ come.
Immer.
Come kijken, what is that here? มาเด้อพี่น้อง โอ้นี่ มันมีบักกูเช็ตวิม you want บักกูเช็ตไหม
If you want, up to you, eh?
มันไม่มีแล้วมันมีที่เก็บ นี่ this one อันนี้ก็สวย นี่อันนี้สวยนี่วิมเอามา เอาคุณนาย
บ่มีมือ
Is waar, hè? Deze?
เออ เออประสันสวยบ่พี่น้อง นี่
Oh, look.
โอเค สวยบ่
งามเนาะ
นี่สวย อ่ะ
ดอกไงดอกโต
ดอกไงดอกเบอร์เบอร์
ตะกร้าก็เจาะหนึง
กระตาเอ้ยเอาแบบนี้ด้วยแบบนี้ก็สวยนี่วิมนี่ อันนี้ก็สวย นี่สีส้มนี่ก็สวย
สวยพี่ตัวนั้นน่ะ
สีขาวมันบ่
รุ่นไหนข้างหลังไหม
เออสีขาวมันบ่
แม่น
นี่ อันนี้ก็สวยเนี่ย Take เลยค่ะยูขานางงามดูนะสวยพี่น้องจ๋าสวยเป็นธรรมชาติดิเนาะ Come Louis, come. Come take the white one there. She said the white one is nice here. เนี่ยอุ้ยดูดอกสีนี้ที่ท่านผู้ชมมานั่งมักสีเหลืองนี่ take the white one วิมมีคนมาตัดแล้วตัวคนนายนี่
แม่นสงสัยอันเล่าแหละหรือว่า
โอ้ยคุณนาย
ย่างเหล่นเขาก็มาตัดก็มี
สวยมากเลยนะ
สีขาวงาม
Take the white one.
เออตัดยาวๆเนี่ยเออมา
ไปโอ้ดูสิมันสะท้อนแสงแดดคุณนายเดินไปฉันจะถ่ายรูปสวยๆให้คุณนาย
สวยนะ
สวย
สวย <laughs> อุ้มลูกว่า
ก็คนมีลูกนะฮะนี่ดอกสีม่วงก็งามเด้อนี่นะเนี่ย
เอาดอกใหญ่ๆเป็นจังงาม
เออไปไป go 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 inside ไปเอ๊ะนี่นี่นี่สีขาวนี่ก็สวยเด้
โอ้ยนี่นี่โอ้ยนี่นี่
<laughs> จะเอาอันไหนก่อน พอแล้วไม่ต้องเอาอันน้อย พี่น้องอู้นี่ไงสวยเลย พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ๋านี่จะดอกสวย
อ้วนสีส้มอู้งามอยู่ดอกใหญ่ๆคือปู
พี่น้องจ๋าสวยๆเลยจ้ะผู้ใดเจ้าเห็นคือข่อยบ่นี่พี่น้องจ๋าสวย
เบ้ยพี่บงมันใหม่แต่เสียดายเนาะ
ๆเนี่ยเสียดายมันไหม
มันหอดแห้งจนว่าใหม่
Come ตัว come ไม่เอิ่นปั้นเด็กหน่อยแต่นี่คือ Come นี่ the orange one เนี่ย the orange อู้สีแดงอู้นี่สีแดงสวยมากเลย เห็นบอกคุณนาย
งามเนาะ
วิมนี่ the red one นี่สวยมากเลยนี่วิม
<laughs> พี่บอกว่าฉันใช่ฉันตัดตรงไหนก่อนดีเธอใช่ฉันตัดตรงไหนดี
นี่
ใช่ฉันจัดตัดตรงไหนก่อน
นี่นี่ the red one นี่สวยมากเลยเนี่ย เนี่ย เห็นบ่
ฉันนั้นล้าง
อุ้ย จะนำเตะพี่น้องสวยๆโชว์ซิโชว์ซิ in front นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยตัดอ้าวข้างหลัง behind you น่ะสวยมากเลยน่ะ the yellow one สีส้มๆน่ะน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 ะสวยมากเลยอา take เลยโอ้ you can pick for madam your friend madam อะไรนะ under น่ะ this one also
Vicky.
Vicky also นี่โอ้สวยสวยขอบคุณคุณนายหลาย ๆ เด้อเนี่ยนะสิพามาเก็บนี่นะ
Mine is the glass.
โอ้ย
ถ้าบ่เก็บไปโชว์มันกับไหมมันสี
สวย มันก็จะดำเสียเห็นไหมเนาะมันก็จะเสียเห็นไหมท่านผู้ชม This oak, this oak and this oak เก็บ take for Vicky also.
จักสิเอาหมดไหนก็
เนาะเดี๋ยวต้องมาเก็บบ่อยๆแล้วเหี่ยวก็เก็บเอาที่ของที่บ้านคุณนายเอาทิ้งหมดแล้วเหรอมันเหี่ยวหมดแล้วเนาะ
เหี่ยวหมดแล้ว
มันอยู่ได้กี่วันนานไหม
อาทิตย์2อาทิตย์
นี่นี่ไงเอออันนี้
โอ้ยใหม่แล้ว
ไม่แล้วเตียงเออมันไม่แล้วเราไปเดินดูเรื่อยๆคุณนายขาโอ้ยสวยสวยจะเอาทางไหนก่อนขอบคุณคนปลูกได้หลายๆเนาะนี่จ้ะ
เขาบอกให้แฟนหนูไปปลูกเอาอยู่แฟนหนูว่าขี้คร้านปลูก
โอ้ยนี่สีแดงก็สวยคุณน่ะนางงาม Come here, please. น่ะคุณน่ะนางงามได้ดอกไม้สวยบ่คะนางงามผู้เก็บดอกไม้นะคะ
Oh, it's nice here.
อ้าวนี่เอา take เลย ดอกสวยๆเลยพี่น้องจ๋าอันนี้ red one เนี่ย the red one สวยมากเลยเนี่ย นั่งนั่งมักสีเหลืองนั่งสีเขียวแต่สีเหลือง เนี่ย คุณนายขานี่สีแดงนี่สวยมากเลยเนี่ย red one เนี่ยวิม
สีเหลืองสีงาม
นี่นี่เด็นี่ข้างล่างนี่ดิ
I can only take this one.
Yes, take that one. คุณนายเอาด้วยไหมจะตัดเผื่อ
ไม่เดี๋ยวหนูตัดเอาเองพี่ตัดไปก่อนเลย
เอาบ่
แมนเดี๋ยวหนูตัดเอาสองสามดอกก็พอ
เอา No, that one is กระปุดแล้ว This one is good.
มาดูอันใหม่ไหม
มีอันใหม่อีกใช่ไหม
เอ๊ะอันใหม่อีกก็จะเอาอีกใช่ไหม
เอาถือเอาถือเอา Take, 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 take. พี่น้องสวยบ่จ้าไปลุยส์ go to your mom ไปไว้บอกถึง
มามาลูกมา
กามมานางงาม มันมีดอกแดงงามอีก ดอกใหญ่ๆมันอันเสียหมดแล้วเนาะ
Oh, this is also nice, huh?
มัน finish แล้ววิม มัน kaputt แล้ว We go here, that one is big. มันต้องถ่ายจังสิมันจังสิสวย
เหลืองนี่ตัดไปนี่เหลือง ส้ม
Oh, nice.
ได้สีเหลืองโอ้นางพอสีเหลืองงามหรือบัดที่นี่โอ้มีความสุขเอา take เลย นางงามผู้มีความสุขนะคะ ดอกไม้กำลังบาน อันนี้นี่เฮียเฮียนี่สีเหลืองๆนี่นี่ this one เนี่ย No, another one, the small one. Yes, that one.
ปล่อยว่าตะกร้ามันหน่อยเหรอ
เอาพอแล้วกันนุก Yes, that's good, that's good. พี่น้องจ๋าเบิ่งได้จ้าสวยบ่จ้าโอ้ยสวยมากท่านผู้ชม
เอาไปให้พี่เบิร์ดไปลูกไปพี่เบิร์ดไปลูก
เอิ้นว่าพี่ฉันสิเป็นป่าบ่แห้งเหรอ
พี่เบิร์ดอ่ะ
ว้ายลุยเก็บให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขอบคุณครับ Thank you well.
นี่เหลืองสีบ่งามบ่เอาบ่
เอานี่ไงนี่อันนี้กำลังสวยเลยนี่มากดโลโลนะคะอันนี้เห็นไหมสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะอ่ะ short is okay ตัดเลย cut เลยนี่พี่น้อง
เต็มเลยเต็มหมดแล้ว
เต็มหมดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอีกถ้ามันร่วงจะมาอีก
ที่หลังอ่อนไง
เอาตะกร้าใหญ่มาเข้าหลังพี่น้องจ๋ามาเดินไปอีกครับคุณนายค่ะโอ้ยสีส้มก็งามเด้อพี่น้องเด้อ
สีเหลือง
สีเหลืองบ่ผิดเว้าผิดเว้าถึกเด้อพี่น้องจ๋าโอ้นี่ไงดอกใหญ่ๆนี่เด้นี่นะโอ้สวย
เดี๋ยวจะเอาสีส้มไปประดับอยู่เอาสีส้มไป
เอาแล้ว
อุ้ยนั่นเดี๋ยวอุ้ยพี่ดอก
ก็นึกถึงว่ากันนะมันละลายเหรอคุณนายคะ
มันละลายเหรอบอก
เออนี่ไงมันเริ่มละลายแล้วเนี่ย
เสียดายอุ้ยยังไม่เห็นเสียดายเนาะ
มันละลายหมดแล้ว
ดอกนัวดอกนี้งามจังสิแต่ว่าเขาปลูกน้อยพุ่นเนาะ
บอมันนี่มันก็จะขึ้นมาใหม่อยู่ได้เดี๋ยวล่ะนี่เห็นบ่มันนางงามมาแล้วค่ะ นี่จังสิบ่เอาบ่อยู่นะอีหลุยก็เก็บแต่หัวมันเนาะเหือสัว
เขาก็อยากซอยเก็บเนาะ
หลุยนี่เก็บจังซี่นี่หลุยก็สิเก็บแต่หัวมันนี่เอาขี้ลายๆนี่เสียดาย เออโอ้นี่นี่เดวิมนี่จังสีเอาบ่นี่ นี่ like this เอาไหมเนี่ย อันนี้สวยมากเลยนะ มา
ไปแล้วไปใส่น้ำเลยเด้อ
You keep the flower.
No, I keep the flower now. Yeah. นี่ ดอกนั่นแหละ Yes, that one. Take it all เลยเหรอ
เอามาโหลด
เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่
ตัดตรงนี้ออกดิก็นี่เปิดยะโซ
พี่น้องจ๋าสวยงามเอาคุณนายจะเอาดอกไหนเอา
เดี๋ยวค่าลูกอยู่ให้เปลี่ยนกันก็ไปยี่พิม
เอา
อุ้มลูก
อ่ะ
มีเซาสีเหลืองกับสีนี่ละผลกับพ่อละ
พี่น้องสวยเลย
หนูอยู่ไก่อยู่บ่ต้องห่วงดอก
อ่ะ
หนูอยู่ใกล้อยู่
วิมวิม you have this color หรือยัง
เอกระด้านวิ
นี่
อีคักสนุก
ดิสม่วงม่วงนี่สวย
ม่วงไปทางไหน
เอามา ฉันจะตัดเองคุณนายขาฉันตัดด้วยความรวดเร็ว นั่นรวดเร็ว
แดงหนูมักแดงแต่ว่าแดงไม่ใหม่เด้อ
เสียดายสุด Where เอา take Big one is kaput แล้ว
เอายัง
เอาหมดแล้ว เอาคุณนายตัดเอาฉันจะอุ้มลูกให้เอาฮือมา
แล้วให้พยวิมอุ้มหายไป
มาฉันอุ้มเอง
เอาแต่สีเหลืองมันเลย
เอาฝุ่นทั้งในพุ่นน่ะ มีอยู่บ่
หายไปละโอ๊ยอุ้มภาพเอวโหลดขี้หายได้บ่
ได้อยู่ อุ้มลูก
โอ้ยมันใหม่เมื่อเลยไหมพี่มอง
พี่น้อง อุ้มลูก เก็บผัก อันนี้ผักอีหยังหือ
จักคือ
ผักอีหยังนี่อันนี้ผักอีหยังก็
อันนั้นบ่อันคล้ายๆ
ผักคะน้าคะน้าสีน้ำม่วงอ่ะสีน้ำม่วงอ่ะคะน้าสีม่วงท่านผู้ชมเอาคุณนายจะเก็บดอกไหนเก็บเอาเร็วๆเข้า
นี่มันแบบ มันใหม่หรือไหม
ไปจะไปเอาสีแดงก็ไปมา
ซุ่มนี่ซุ่มนี่ใหม่แล้ว
บ่อึดบ่อยากพี่น้องจ๋า
โอ๊ยมันใหม่แล้ว
พูนทั้งพี่พี่มาทั้งพี่พี่
มาลูกมาเหยียบพักเขาดิ
บ่เหยียบอะเห็นอยู่ นี่นี่สวยๆนี่จะเอาสีใดสีแดงบ่
สีเหลือง เอาเป็นสีเดียวไปเลยใส่
นั่นแหละนั่นแหละข้างหน้านั่นแหละเออนั่นแหละ
แจกัน
พี่น้องจ๋าสวยๆเลย นี่จ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราได้เท่าไหร่ข่อยอุ้มนี่บ่ห้องเลยลูก
ขี้แตกแล้วนะ
<laughs> บีบขี้แตกมาแล้ว <laughs> ว่าเหยียบขาเล็กน้อยพร้อม นี่เด้ดอกใหญ่ๆนี่ นี่ข้างหน้านี่นี่
ไหนนี่นะ
นี่เออบ่เอาติ
บ่เห็น
พ่อละเตียก็สิพ่อแล้วยังไม่เบิ่งอีก
ไปเทละหน่อยไปเทละ
ไป ขี้สิแตกแล้วนี่
ไปบ่ไป ไหวไหม
พี่น้อง
ไหวไหม
ไหวไหวไหวพี่น้อง มือหนึ่งก็อุ้มลูกนะขี้สิแตกเลยเด็กน้อยนี่ <laughs> พี่น้อง สวยบอนี่ดอกไม้อุ้ยดอกสีส้มๆนี่แดงสวยเนาะเหลืองๆส้มๆเนี่ยอีนางงามไปดึงอีกแล้วนางงามนางงามมาท่านได้พอใจบ่พออกพอใจนะคะเนี่ยนะท่านผู้ชมขานี่สวยๆเลยจ้ะน้องจ๋าสวยบอตัดเลย นี่ดอกสวยๆนี่ตัดเลยคุณนายขาเห็นไหมจ้ะโอ้ยสวย
สวยเนาะ
สวยงามอร่ามตา
สวยเหมือนคนตัดเลยใช่ไหม
สวยเหมือนคนตัดเลยอาหลุยอย่ากินขาลูกนะลูกโอ้ดอกนี้ก็สวย งามค่ะ
ไปหิ้งพระ
ขัดตัดให้นางเนี่ย เอาไปยางไวๆลูกก็สิรุดด่ากูละบัดทีนี้
อยากเห็นสภาพอยากเห็นสภาพอยากเห็นสภาพตอนอุ้มหลาน
อยากเห็นสภาพอุ้มหลานด้วยพี่น้องเอ้ยจะ <laughs> นั่งจากสี่ก่อนนะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยมันสิหลุดลงไหมมันจะได้มันก็จะสิหลุดลงสัว
บอกให้หิวคาบแอว
ครับแอลมันก็หลุดลงมันไม่สู้ค่อยนะ <laughs> โอ้ยนี่ไงดอกนี้สวยมากเลยคุณนายนางงาม คุณนายมาตัดเอาดอกสีส้มนี่ดอกใหญ่ๆนี่มาตัดให้นางแน่นี่ มาตัดอ้าวโชว์สิสวยไหม สวยมาก โอ้ยสวย
นางงามถึกใจค่ะ
ถึกใจ
ขอโทษลูก
อ่ะ
เต็มแล้วหล่นละ
ไป เล็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณนายขาสวยงามมากเลยนะคะ
สวยเนาะ
โอ้สีส้มคุณนายบ่มีสีอื่นเอาสีแดงแน่นั่นนะ
หนูจะเอาไปใส่สีเดียวพอสีหนูเคยเอาไปหลายสีแล้ว
ไป มันบ่สวยบ่
ไม่ มันเยอะจัดอะมันสวย
วิม look this way สิอันนี้สวยมากเลย
จนเยอะอะ
อ่ะเห็นไหม walk back backward สินะพี่น้องสวยงามแฮงเอาสีแดงด้วยไหมเนี่ยสีแดงก็สวยนะ ไม่เอาใช่ไหมเนี่ยวิมเนี่ยสวยๆเนี่ยวิมไปจะเอาสีอะไรก่อนพ่อให้ยัง enough แล้วเหรอ ไป ถ้า enough ก็เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณนายมาสวัสดีเพื่อนท่านผู้ชมก่อนวิม turn this way เอาดอกไม้เข้ามาอีกวิม go close close อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บกลับบ้านเฮา
ฮัลโหลวิส
โอ้นี่ดอกสีม่วงก็สวยน่ะเนี่ย
ยัง
เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ดอก อันนั้นนี่หรือเปล่า
ตัดให้แน่
เลือดหมูเลือดหมู
ตัดให้แน่เออ
มันอันเนี้ย
ไม่เป็นไร ฉันจะเอาไปฝากเพื่อน
รอตรงไหน
ตัดเลยต่ำๆเลย
ยาวไหมมีไหม
ไม่ต้องยาวมากหรอกคุณนายขา
ตัวนี้เราก็ตัดอันที่ห้าให้ออก
ไม่ใช่วิมเอาวิม
นี่นี่นี่มาสิ
This one nice.
นี่มานี่
เน่เน่ลุยส์มักนี่บักอึนะ บักอึอย่าไปทำบักอึนะลูก
หนูไปทำอะไรของเขาเลย
<laughs> หลุยอย่าไปเก็บบักอึไปเหยียบบักอึเขาตายหมดแล้วแน่นอน
ลูกชายเขารอรอลูกชายเขา
เอาบ่
โอ้จะกินเนี่ย
อย่าไปเหยียบบักอึเขานะลูก
ไป
ไปอย่าไปเหยียบรากต้นบักอึเขาตายหมดนะจ๊ะลูกจ๋านี่พี่น้องเมืองบักอึเมืองนอก
เอาบ่
เดี๋ยวมื้อหลังยังมาเอาคนในขามื้อนี้
มือหรือมือที่
เออ เบิ่งเจ้าเบิ่งสภาพมือฉันแน่นี่นะเบิ่งสภาพมือฉันเนี่ยพี่อุ้ยลมติมาทั้งพี่มันสิขั้นเด้
เอาเอาลูกปลาปลาลูกปลาปลา
เฮ้ยเขาอ่อนแม่เขาเนาะมาวิมคำคำโอ้ยอีนางงามนี่เอาบ่พ่อ you can come next time ไป enough แล้วมันได้เยอะแล้วน่ะ เต็มถุงแล้วน่ะ มากลับบ้าน ไป ไปเฮียน ไปยางออกไปโลดคุณนายไม่ต้องทาแล้วไปบักอื้อบางหยังก็ไม่ต้องเอาแล้วไป <laughs> กูละนายได้อสัว เบิ่งสภาพแต่กูก็อุ้มลูกดิเป็นหยังนี่นะแม่มันบ่อุ้มเลย <laughs> แม่มันบ่อุ้มลูกเลยพี่น้องพี่น้องแม่มันบ่อุ้มลูกเลย <laughs> จะอุ้มลูก โอ้ยอุ้มลูกบ่เป็นมาพอแล้วพอแล้วอย่าหัวเอาอีกบ่คะ
นี่เด็
เอาสีเหลืองนี่บ่ เอาตัดมาเก็บสนุกสนานเนาะเออนี่นี่นี่อันนี้กำลังงามเลยนี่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 
นี่บ่
นี่เออเนี่ยงาม
อุ้ยมัน
มันติด
สั้นอยู่
มันสั้นไปบอกโอ้มันก็ได้แค่นั้นแหละคุณนายขา
เราก็ชอบยาวๆเนาะ
กูชอบของยาวก็ไม่บอก
มันสุดดียาว
คุณน่ะอุ้ยดูนางงามมาใส่โอ้ดูสิสวยมากเลยท่านผู้ชม งามเนาะงามทะลุทะลวงเลยค่ะ สวยมากสวยมากว้ายอิหยังนี่สัวอิหยังคือดำจังสี่บาทจะนี่สัว <laughs> อย่ามานั่งไก่กูเด้อ <laughs> พี่น้องมาถึงบ้านแล้วจัดแจกัน อย่างสวยเลยจ้ะเห็นไหมทุกคน สวยมาก นี่จ้ะ ดอกสวยๆเลย มีหลายสีสีขาว ทุกสีเลยจะเอามาฝากกันด้วยความรักความห่วงใยนะจ๊ะไปละจ้ะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บขอบคุณหนุ่มปอกหลายๆ สวยงาม